วันนี้ <laughs> เอ๊ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เราย้ายบ้านกันอะ วันนี้ฉันคิดว่าจะย้ายบ้าน เป็นบ้านที่ใหม่เพราะ Avatar อัปเดตใหม่มากสวยเวอร์ อันนั้นแม่ฉันเอง แม่ฉันกำลังเก็บของอยู่
มากเลยแล้วก็เวลา
แม่เก็บเสร็จอยากให้หนูช่วยไหม ไม่ต้องเป็นไร ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เก็บเสร็จแล้ว ถ้างั้นเราไปบ้านกันเลยไหม แม่เก็บของก่อน
อยู่ในปั๊ม
โอเค
โอ้
ไปบ้านกันเลยเถอะลูก
โอ้
โอเคค่ะแม่
ดีทุกคน
แม่ดีใจมากเลยนะ แล้วแม่ก็ไปดูมาแล้วอ่ะ
แล้วก็นอน
แม่คิดว่ามันเป็นบ้านที่สวยมากเลยนะ ถ้างั้นเราไปกันเลยไหม ไปเลย ก็
เปิดกล้างเลยกลับบ้านเลย
ถึงแล้ว อันนี้ฉันได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วนะ
แต่มันมันอยู่ที่ว่าเออเรากล้าที่จะลงน้ำหนักไหม
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ฉันจะมาทาสีก่อน
เยอะเลยแค่แบบเดี๋ยวถ้าขาดอีกรอบนึงรู้สึกแบบว่า
ประมาณนี้
เย็บอ่ะมันยังไม่สนิทอะไรเงี้ยไปงอได้ไปเดินได้แล้วแต่ขาดอะไรเงี้ยแต่หมอบอกว่างอเลยงอให้มันตั้งฉากเลยขามันจะได้ยืดหยุ่น
หลังจากนั้นก็จะทาสีอันนี้โอ้ยแม่บักหนู ระบายสี แล้วก็ สี
อะไรคะ
สีอีกอันอ่ะอะไรนะโอ้ช่าง
ใช่ถ้าล้มเสร็จจบเลยหมอบอกถ้าล้มเสร็จผ่าใหม่เลย บอกว่าเวลาเฮียไปนวดกับแม่บุ๊กสองคนนะเขาต้องตามไปทุกครั้งไม่ได้ตามไปไปนั่งเล่นเกมหรือไปนั่งรอนะ
อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะโซฟานุ่มมากเลย
นวดด้วย แซลมอนมันก็ไม่ค่อยถูกเนาะ
นี่ก็จะมีอีโมจินอนอะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็โซฟาสุดแสนนุ่มที่ฉันชอบมาก
ไม่ เก๋าไง ไหนรีวิวให้ฟังหน่อยให้พี่เขาฟังหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ฉันในอนาคตฉันก็จะอาจมาทำเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันยังไม่รู้เลย
คลิปนี้มันก็จะอยู่วนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ
อาจจะเอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆมาวางไว้ก็ได้
ที่คนก็อย่าเพิ่งเบื่อดูคลิปเยอะๆถ้าคนดูคลิปแบบนี้เยอะอะไรเงี้ยทำทุกวันเลยม
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซน เอ่อ มองดูพระอาทิตย์ ซึ่งในอนาคตก็จะแต่งบ้านเหมือนกัน อุ้ยพระอาทิตย์ตกแล้ว สวยมาก อย่าลืมไปอัปเดตกันนะ สวยมาก เมืองใหม่นะ ตอนกลางคืนแล้วไวเวอร์ เราก็จะไปดูห้องนอนของฉันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ฉันชอบที่สุดก็จะมีอิโมจิ นอนคุย โมโห นี่แบบธรรมดา คุย โกรธ แล้วก็นั่งแบบชอบ อู้ชอบจังเลย อันนี้ก็จะเป็นชุด ซึ่งเอิม ชุด เออเสื้อเขาไม่รู้หายไปไหน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแสนนุ่มนิ่ม นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ใช่ละป้าแล้วเขาดูเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอ๋อไม่เป็นไรแล้ว นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่มีแค่ชุดเดียว ในอนาคตก็จะมีชุดเยอะเหมือนกันนะก็จะเป็นโซนเครื่องแต่งหน้าที่ สวยที่สุด และฉันชอบที่สุด มีผ้าเช็ดหน้าด้วย ส่วนอันนี้ฉันก็คิดว่าจะทำเป็น ห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ ส่วนโซนนี้ก็เหมือนกัน โซนนี้เป็นโซนอะไรสักอย่างนี่แหละ ฉันไม่รู้ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ฉันจะทำเป็นห้องอาบน้ำหรือไม่ก็ห้องแช่น้ำร้อน ประมาณนี้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ บ๊ายบาย เจอกัน